สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ช่องเสี่ยอาร์ม JO1 Official นะครับผมตอนนี้นะครับผมเดินทางมาถึงนะครับ ห้องอัดอาจารย์ดีมนะครับยศดนัยผูทองนะครับ ผู้ที่เรียบเรียง เพลงหลายร้อยล้านวิวนะครับผมนี่ตอนนี้รถตู้ก็กำลังจอดรถนะครับผม นะครับผมตอนนี้นะครับเจนก็มาถึงก่อนเรียบร้อยนะครับ ลูกแก้วก็ตามมาด้วยกันกับผมนะครับ มาจากที่โคราชเนาะแต่ว่าเจนนอนอยู่แถวนี้นะครับผมตอนนี้นะครับถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ห้องอัด100 ล้านวิวนี่นะครับผมก็อาจารย์ดีมนะครับก็ทำหลายเพลงนะครับให้ไทรถแห่ อย่างที่ดังๆเลยก็ถึงบ่แม่นน้องนะครับ17 ล้านวิวนะครับแล้วก็ซีบอกอีแม่ไปขอนะครับ13 ล้านวิวนะครับผมอาจารย์ดีมยศดนัยภูทองนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์อาจารย์ดีมแล้วก็สัมภาษณ์เจนเจ้าค่ะนะครับผมว่ารู้สึกยังไงนะครับผมวันนี้ทำเพลงด้วยกันนะครับเจนกับลูกแก้วนะครับผมทำเพลงด้วยกันสวัสดีครับ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อาจารย์ดีมครับผม
สวัสดีครับ
นี่โอ้ยวันนี้ได้มาเยือนนะครับ ห้องอัด100 ล้านวิว ของอาจารย์ดีมนะครับผม สุดยอดสุดยอดครับผม
กำลังอัดเพลงเลยครับ
เป็นยังไงครับผม
คงคิดฮอดแต่เจ้ายังคงใส่เสื้อคู่ตัว่เก่ายามคิดฮอดน้องยังยกเหล่ายังลืมเจ้าบ่ได้
เจน นี นี่ครับเดี๋ยวดูโอ้โห มีตู้ลำโพงไทรถแห่ด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> ครึ่งเพลงยังครับ อาจารย์ดิม
จบแล้วครับ
จบแล้ว
เหลือแค่เก็บนิดๆหน่อย
ปื๊ดชั่วโมงเดียวอัดเสร็จเลยบอ
จานดิมโหดมาก
<laughs> ตามคำล่ำลือนะครับ
ๆโหดอีกแล้วเหรอ
หมดอีกแล้ว แต่ว่ากับไทรถแห่อาจารย์ดิมใจดีสุดแล้วนะ
ใจดีสุดแล้ว
ถ้าคนอื่นเห็นเขาบอกว่าร้องไห้อะบางคนร้องไห้อะอาจารย์ดีมอะ
โอ้ยใจดีแบบหม้อร่องเลย
<laughs> ใจดีมอลองนะครับ อาจารย์ดีมคนโคราช อันนี้ครับก็บ้านเกิด อันนี้บ้านเกิดของอาจารย์ดีมเลยใช่ไหมครับ ที่อ่างทอง
ใช่ครับใช่ครับ
ทางเล็กไปหน่อยเนาะ
ไม่หน่อยละ
เอารถอะไรมา
<laughs> รถตู้
เออพี่พูดกับพี่โบ๊ทอยู่ว่ะรถตู้เขาได้ไหมเนาะว่ะ
<laughs> ใช่ใช่เข้ายากเลยพี่ค่อยมากระดึบกระดึบมา เปิดของอาจารย์ดีม
ได้คอยทีนะครับท่อนขึ้น
ครับ ห้องอัดอย่างดีนะครับ สุดยอดครับเพลงใหม่
เอาใหม่ค่ะ
โอเค
ลืม
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็ร้องเลยครับ
ยังคงคิดฮอดแต่เจ้ายังคงใส่เสื้อคู่ตัวเก่ายังคิดฮอดน้องยังยกเหล่ายังลืมเจ้าบ่ได้ โอ้ย
เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยว พี่น้องจะได้ฟังเต็มเพลง <laughs> นะครับผม
ยังคงคิดฮอดแต่เจ้ายังคงใส่เเสื้อคู่ตัว
อ๋อโอเค
นี่ครับเอาของฝากมาให้อาจารย์ดีมนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ของขวัญวันเกิดย้อนหลัง
น่ารักมากเลยขอบคุณครับ
<laughs> ครับผมได้บำรุงสุขภาพ <laughs> โอเคเดี๋ยวให้อาจารย์ดีมทำงานต่อนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปข้างนอกดีกว่า
นี่
ให้อาจารย์ยืนทำงานนะคะ
ลูกแก้วนะครับ ลูกแก้วก็มาเป็นยูทูบเบอร์
เปิดยังไงก่อนเปิดยังไงก่อน
ได้ไหมได้ไหม
เปิดไม่เป็นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไป
แล้วเราไปข้างนอก
เสร็จแล้วเหรอครับผม
เสร็จแล้วครับ
อาจารย์ดีมครับผมปื๊ดผม
เรียบร้อยครับ นักร้องไทย
อาจารย์ดีมนี่ชื่อ จริงชื่อว่าอะไรนะครับ
ยศดนัยผู้ทองครับ
อันนี้คือนามเลยในนามเรียบเรียงเลยนะครับผมไปฝากติดตาม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรียบร้อยยัง
เรียบร้อย
ปื๊ดชั่วโมงเดียวนะครับผมอะไรนะเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะนักร้องไทรถแห่
คุณภาพทุกคนครับก็เลยเร็ว
นี่คุณภาพทุกคนครับผม
<laughs> ทีมงานคุณภาพ
ฮะ
คุณภาพ
คุณภาพ <laughs> เหลือแต่ในห้างจะร้องเองแล้วนะครับ
ลองไหม
<laughs>
ฮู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 ให้นิดนึง ฮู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 
ของอยากมีส่วนร่วมในเพลงใช่ไหม
ใช่
<laughs> เจนก็อัดเรียบร้อยนะครับผม
นี่เป็นอุปกรณ์เสริมแต่งนะคะ
ปืดยาแก้ไอตี
กินน้ำมดไปหม้อขวดนึงอะ
เป็นไงครับเพลงนี้ยากง่ายไหมเพลงนี้
มันก็ มียากมีง่ายบ้างแต่มันแบบว่ามันขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหมคะอาจารย์ดิมมันแบบคำมัน แล้วมันเป็นภาษาอีสานแล้วเราเป็นโคราช
เนาะ <laughs> งั้นก็ฝากพี่น้องติดตามเนาะเพลงใหม่เร็วๆนี้กับฟีดกับพี่ลูกแก้วเนาะ
ครับผม จ้ะ
แล้วก็มีคำถามหนึ่งอีกแล้ว เข้ามา
คำถามอะไร
<laughs> เป็นยังไงครับเมื่อ เจอน้อง อีหลา
อุ๋งอิง
ใช่น้องอุ๋งอุ๋ง
น้องอุ๋งอุ๋งนี่แหละอุ๋งอุ๋ง
<laughs>
น้อง
เป็นไงเป็นกันเองไหม
เอาตรงๆตอนที่แบบเดินเดินเจมเป็นคนสายตาสั้นใช่ไหมคะแล้วเดินไปปุ๊บน้องแบบน้องเห็นเรามาเดินมาตั้งแต่ไกลแล้วน้องแบบดีใจแบบพี่เจนพี่เจนแบบอยู่บนเวทีน้องอยู่บนเวทีแล้วแบบ
เหรอ โอ้เสียดายไม่ได้ถ่ายไว้เนาะ
พูดแบบดีใจมากเลยหยิบกล้องมาไม่ทันก็เลยได้ไปขอน้องถ่ายรูปน้องเป็นกันเองมากค่ะน่ารักมากเลย
ถ่ายรูป ธรรมชาติเนาะไม่แปลกใจ FT เขาหลาย
ใช่ค่ะ ใช่
แบบปกติเลยอะแบบเดินทั่วไป โอเคเจนจะไปทำธุระต่อเนาะ
ใช่ค่ะ
ไปไหนไประยอง
ฮะ
ไประยองใช่ไหม
ไปเที่ยว <laughs> ระยองฮิ
ไประยองใช่ไหม <laughs> โอเคครับก็เดินทางปลอดภัยครับ
บายบาย
บ๊ายบายฝากติดตามเลยเนาะเพลงใหม่
ครับผม
โอ
เร็วๆโน้น
เร็วๆโน้น
แฮ่เร็วๆนี้
<laughs> เพลงนี้ก็มีเซอร์ไพรส์ MV นะครับตอนนี้พี่เจนจะไม่ได้แสดงละพี่เจนจะได้ร้อง sync อย่างเดียว
โอเค
เดี๋ยวดูว่าเซอร์ไพรส์นางเอกจะเป็นใคร
ใครวะ
จะต้องรอดูครับลองดู
โอเคติดตามชมนะคะ
นี่เป็นไงล่ะ
MV เพลงใหม่ของเรานะคะ
นี
อัน่นี้เป็น ซิงเกิล
พิเศษเนาะ
พิเศษนะคะโปรเจกต์พิเศษ feat กับพี่ลูกแก้วไทรถแห่นะคะ
แล้วก็มีเพลงที่สองอีกเด้เพลงที่สองก็จะมี
เหรอ
feat กับ
feat กับใคร รอลุ้น
ใช่รอลุ้นดีกว่า
รอลุ้นนะคะว่าเจนเจ้าค่ะจะ feat กับใครอีกนะคะ
จะอะไรกาแฟนี่เลยครับอย่ารอดู
เหรอคาปูชิโน่เหรอ
ใช่ ใช่ <laughs> ต้องรอดูนะครับโอเคครับให้พี่เจนพักผ่อนครับผมขอบคุณครับ ตอนนี้ก็ถึงคิวลูกแก้วแล้วนะครับผม
ร้องเพี้ยน
อีหยัง เกิดอะไรขึ้นแทบช็อก
น้ำเจ็บ น้ำเจ็บ
<laughs> เอาเช็ดแบบนี้เลยเหรอแทบช็อกเมื่อลูกแก้วเอาเสื้อตัวเองเช็ด
พ่อร้อง ไม่ใช่แล้วไม่มีทิชชู่ด้วยเหรอ
มันเปื้อนเสื้อเจ้าของ
มีทำเนี่ย
ทิชชู่อยู่
แทบ
นั่น <laughs> เช็ดเรียบร้อยแล้วเหรอ
นี่เดี๋ยวเอา
แทบช็อก
แทบช็อกเลย
พี่ลูกแก้วสละเสื้อตัวเองเช็ดน้ำหก
โทษ
มีไม่ถ่าย
ช็อกเกิน
โอ้
โอ
กระเป๋ามีอยู่
้
นี่
นี่เขาเรียกว่าอะไร
แย่เลยครับ
ผมต้องสละเสื้อผมแล้วมาเห็นทิชชู่ทีหลัง
เย่
ไฟดูต่ออีกทีนี่
แทบช็อก
แอบช็อกมากเลยเอา
มาอัดเพลงแต่กลับได้ส่งโรงพยาบาลมาไฟดูด
นั่น ตู้ไทยรถแห่ ติดโลโก้ไม่ตรงด้วย
เออเท่ดีนะมันเท่ดี
เดี๋ยว ไปครับผม ดูครับมีจด
มีเหนือดา
อุปกรณ์จดเนื้อเรียบร้อยครบครัน จริงๆ
เฮ้ยเย็นใจเลย
ครับกำลังเข้าห้องเชือดนะครับ <laughs> อาจารย์ดีมบอก วันนี้จะอันนี้ครับดุนะครับนักร้องไทรถแห่นะครับ
เป็นปวดหัวปวดหัวปวดหัว
อ๋อมันเป็นคำล่ำลือเกใจดีจะตายที่จริงอาจารย์ดีม
มาครับ
เคยแล้วทีหนึ่งแบบ
โหดไหม ร้องไห้เลยเนาะ
ใช่
ไม่โหดครับ
<laughs> เกิน
ยอม
คนก็หาว่าผมโหดหมดอย่างนี้
แล้วจริงโหดไหมครับ
ไม่โหดครับใจดีมาก
อ๋อใจดีแต่เราอยากให้งานมันออกมาดีไง
ใช่ใช่ครับก็ต้องบีบนิดนึงอุ้ยทำไมวันเข้ามาไง
อันนี้ได้
เทียบมาให้ดูนี่ ขึ้นนิดนึง โอเค
เรียบร้อย
อาจารย์ดิมตรงไหนยังไงบอกหนูด้วย
ครับเดี๋ยวให้ซ้อมก่อนเลยครับ
เอาเต็มเพลงก่อนใช่ไหมแล้วค่อยมาคัดอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับ นี่ กำลังจะร้องเพลงแล้วนะครับผม ฝากพี่น้องนะเป็นกำลังใจนะครับให้ ลูกแก้ว แล้วก็เจน นะครับผม เร็วๆโน่นนะครับ
นู่น
<laughs> เดี๋ยวรอดูนะครับว่านักแสดงเป็นใครเพราะว่าผมก็ยังไม่รู้
ซ้อมท่อนข้างในก่อนเลยนะครับ
โอเคครับ
ที่ว่าไมค์มันต่ำไป
แม้มือนี้อายเป็นของ
นี่ตอนนี้ลูกแก้วก็กำลังอัดเพลงอยู่นะครับผม
โอ้ ย
นี่
ยังเป็นของ
<laughs>
ก็ยังเป็นเจ้าที่น้องฮัก
โอเค
ก็ยังเป็นเจ้าที่น้องฮัก
เจนก็กำลังจะกลับแล้วนะครับผม เดินทางปลอดภัยจ้า ครับดีๆเด้อมาเองไหมครับผม
ฮะ
พี่เจนมาเองนะครับผม
ขับรถมา
จ้า นึกว่าเดินมา
ฮะ
จะเดินไปไหมนี่
โอ้ยกะจีแข็งแรงโพด
<laughs> โอเคครับเดินทางปลอดภัยครับผม
บ๊ายบาย
ครับดีๆด้วยครับผม ไว้เจอกันใหม่
พี่ลูกแก้วเชือดต่อ
มัน เดินเฉียดไปแล้ว
เจนเชือดไปแล้ว เจอกันนะคะกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะเจนเจ้าค่ะ
นาน
feat กับพี่ลูกแก้วไทรถแห่ครับผม
นาน เร็วๆโน่น
เร็วๆนู่นแหละ
โอเคครับผมบ๊ายบาย
ได้ฟังแน่นอนครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ งวดนี้นี่เอาได้คันนี้
มันออกเร็ว
โอ้เสียดาย
มันออกเร็วแต่ว่าซื้อไม่เป็น
ไม่รู้เว้ย <laughs> จบเลยนะครับโอเคครับมันหมานปังๆก็ผ่านไปเรียบร้อยนะครับผมสำหรับการอัดเพลงใหม่นะครับของเจน featuring ลูกแก้วคาร์เนชั่นนะครับผมก็ฝากพี่น้องนะครับเป็นกำลังใจนะครับให้พวกเราไทรถแห่นะครับผมสัญญานะครับ support อีหล่า support สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ support ไทรถแห่นะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับผมก็เหลือลูกแก้วอัดเล็กๆน้อยๆก็จะได้เดินทางกลับโคราชนะครับผมก็ ฝากพี่น้องนะครับ ติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ